อืม ข้างนี้ก็แน่นๆใช่ไหมคะ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บเนาะ เดี๋ยวข้างนั้นก็จะพยายามทำให้ไม่เจ็บ
ขอบคุณค่ะ
20 บาทค่ะ เอ้าขนาดฝากหมอก็ยังฝากพิเศษเลย โอเคเปล่า
โอเคเลยค่ะอย่าให้เจ็บนะ
โอเค <laughs> ได้ได้20 บาทนะ
ได้เลย
ช่วงนี้ร้อนเงินนะคะ
<laughs> อันนี้มันขบเล็บเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นหนองด้วยค่ะเท่าที่เห็น
ใช่ค่ะฝั่งนี้เป็นหนองด้วย
นิดนึงนะคะ ยัง
อือหือ
นิดนึงนะคะ
โอ้ ย
เผ็ดนะคะ
ค่ะ
เผ็ดเหรอคะ มันเจ็บกับเป็นหนองมาด้วย นิดนึงนะคะ อย่าดิ้นนะคะ ถ้าเจ็บบอกได้นะคะ ไม่ไหวบอกได้นะคะ
โอ้ อือหือ
มันเป็นหนองมันก็เลยปวดปวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ โอ้ย
อีกนิดนึงค่ะ
พี่คะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคได้ค่ะพักให้ได้ค่ะ
อื ม มียาชาไม่ช่วยอะไรเลยเหรอ
หายใจเข้าลึก
โอเคค่ะ โอ้ โอ้ย
ๆอีกนิดนึงเสร็จค่ะ อีก20%เสร็จค่ะ 10%เสร็จค่ะ โอเค เล็บมันปักลงไปตรงนี้ เห็นไหม
โอ้ยพี่เดี๋ยวนะ โอ้
เล็บมันปักลงไปอะค่ะ
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยเจ็บ
นี่
โอ้
อ่ะ เดี๋ยวจะได้ไปดูคลิปของตัวเองนะคะ เห็นมุมตรงนี้ไหมคะ
ค่ะ
มุมตรงนี้ค่ะ มันแทงตรงนี้อยู่ มันก็เลยทำให้เจ็บ เพราะว่าคุณลูกค้าตัดแต่ด้านบนด้านล่างไม่ได้ตัดเนี้ยค่ะ
อื ม
แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดออกให้แล้ว ออกทั้งรากทั้งโคนเลยจ้า
โอ้ยโทรใหม่ละ
เสร็จแล้วค่ะ นี่ เห็นไหม เห็นตรงนี้ไหมคะ ที่มันทิ่มอยู่
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ปัญหา